ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกแล้ว ก่อนอื่นนะคะ อธิษฐานในใจแล้วก็นึกเลือกไพ่ในใจเลยว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 หรือใบที่ 4 วันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ 4 ใบนะคะ ใบที่คุณเลือกเนี่ยบอกก่อนเลยว่าจะเป็นดวงของคุณนะ พี่หมอไม่รู้หรอกว่าไพ่มันจะบอกออกอะไรนะคะ แต่จะเปิดไปตามดวงแล้วกัน ถ้าเป็นพลังงานที่ดีก็รับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีก็พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะคะ ขอให้พลิกจากร้ายเป็นดีนะทุกคนนะ ค่ะมาเริ่มกันเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ The 7 of the World นะคะ การงานของคุณช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนนิดนึง เหนื่อยใจอึดอัดใจหรือบางทีช่วงนี้โดนกดดันกับเพื่อนร่วมงานนะ แต่เขาบอกว่าการงานของคุณจะมีการขยับขยายอยู่ ถึงจะเหนื่อยถ้าคุณอดทนและผ่านตรงนี้ไปได้ คุณจะเจออะไรดีๆเกี่ยวเรื่องงานแต่มันมีความรู้สึกเหนื่อย ทนไม่ไหวถึงขั้นอยากเปลี่ยนงานด้วยนะไพ่ใบนี้ แต่ถ้าคุณทนและผ่านไปได้ จะมีอะไรตามมาดีๆนะไพ่ใบนี้ก็มันมีทั้งพลังงานเหนื่อย แล้วมันมีทั้งพลังงานความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ ถ้าใครไม่รับพิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะคะค่ะตอนนี้มาดูถัดไปเลยนะคะ ใบที่2ไพ่ขึ้น King of the Cup ช่วงนี้หน้าที่การงานมีการขยับความรักดีนะ คนโสดนี่เจอแฟนนะ ช่วงนี้วันนี้เร็วนี้เดทหรือต้องการนัดเดทวันนี้ไปเลยลุยเลยคนนี้อาจจะขยับความสัมพันธ์หรือมีโอกาสเป็นคนรักที่แบบยิงยาวไปข้างหน้าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่ดีต่อใจสำหรับคุณด้วยนะ คนนี้แล้วก็รู้สึกดีเลยทีเดียว แล้วก็เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณนะ หัวหน้างานรักใคร่เอ็นดูวันนี้ตกลงเจรจาพูดคุยอะไรเรื่องงานหัวหน้างานสำเร็จนะคะใบนี้ก็ถือว่าดีนะเนี่ยดีเลยทีเดียวคนรักทะเลาะกันนี่ใครที่มีแฟนคนรักทะเลาะกันนี่กลับมาคืนดีแน่นอนนะคะใบที่2ก็เป็นพลังงานที่ดีถ้าใครรับไว้พิมพ์ว่ารับไว้รับพลังงานนี้ค่ะ ตอนนี้มาดูใบที่3ใบที่3ขึ้นไพ่ Queen of the World เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไพ่ใบนี้เป็นราชินีหนึ่งไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นราชินีไม้เท้าหมายถึงคุณจะมีโชคมีดวงมีเรื่องการเงินดีๆเข้ามานะคะไพ่ใบนี้ลงทุนอะไรเห็นกำไรมีการงอกเงยวันนี้มีการงอกเงยรอคอยอะไรอยู่ได้ หรือวันนี้อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ว่าเดือนปีเกิดของคุณแหละหรืออายุของคุณนี่แหละให้โชคนะคะค่ะใบนี้ก็เป็นพลังงานที่ดีถ้ารับพิมพ์ว่ารับไว้นะคะค่ะต่อไปนะคะมาดูเลยว่าใบที่4ใบสุดท้ายนะคะใบที่4ใบสุดท้ายขึ้นไพ่ Page of the Cup เป็นเด็กนะคะช่วงนี้คุณนะคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะใบที่4ระวังมีเด็กมาแอบชอบนะลูกช่วงนี้ลูกน้องบริวารดีทำงานให้ดีทำกำไรให้คุณเลยแหละแล้วก็ช่วงนี้มีลูกมีหลานมีความรู้สึกว่ามีข่าวดีกับลูกกับหลานญาติพี่น้องคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะอาจจะมีเรื่องให้ปลื้มปิติยินดีหรือ ลูกหลานอาจจะมีงานบวชอาจจะมีงานแต่งอะไรที่ยินดีหรือเรียนสอบรองานได้อะไรเงี้ยนะเป็นคนที่อายุน้อยลูกหลานน้องอะไรเงี้ยก็ได้แต่เป็นข่าวดีเลยทีเดียวแล้วก็ตัวคุณเองถ้าโสดระวังมีเด็กมาชอบนะระวังหลงเด็กรักเด็กกินเด็กนะช่วงนี้นะคะค่ะสำหรับไพ่ใบนี้ก็เป็นพลังงานที่ดีถ้าใครรับไว้พิมพ์ว่ารับไว้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะพี่หมอน้ำหวานก็เปิดไพ่ให้ครบแล้วเนาะทุกคน4ใบนะคะก็ถ้าใครชอบพี่หมอน้ำหวานกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราจะได้เจอกันอีกนะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนก็สวัสดีค่ะ